ไอ้เหี้ยนี่เขาเลียจนกรามค้างอีกคนนึงเลียจนกระพือ
ไอ้สัตว์มาด้วยกันแน่
ไอ้หน้าสัตว์ มันมาด้วยกันนี่หว่า
นี่มี skin ด้วยนะ
ไปกินนี่เหรออ๋อรับฟรีอะมั้ง นึกว่าก้าวจะหยิบบัตรมาเมื่อกี้โห
อ้าวแล้วไม่บอกก็โด
ไม่คิดว่าก้าวจะหยิบไอ้นี่มาไง
เฮ้ยทำไมธนูยอนมันเร็วจังวะ
แล้วทำไมเมดกูมันไม่เดินมากลางวะ เมดกูหลุดเหรอ ป๋า
เกลียดมาก
ถึงละ สโลให้ มีฮิวให้ด้วย เอ้า ไม่ เอ้า นิดเดียว โอ้โห
อุ้ยเหี้ยโดนป้อม
นั่นแหละมันต้องเป็นแบบนั้นนะพี่ถูกแล้ว
โล่ไป มันปิดเนี้ย เอาเลยก้าวนาคอไม่กล้าเข้าอ่ะ
ไม่มีอ่ะ ไม่มี
ไปเฮ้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 อย่าเพิ่ง
ทำไม ฮะ
เออ เอาเลยก้าว ทันไหมทันไหมทันไหม
อุ้ยเฮียว้าว
เอ้ยอีเชี่ยกดหาแล้วเนี่ยเอาไอ้สัตว์กู
โอ้โห สัตว์เอ้ย
มันรอดเหรอ
รอดดิพี่ เหงาเลยว่ะไม่ทั้งตัวเลยเหรอวะ
ได้เอาเมื่อกี้ที่เอาไอ้เชี่ยยีหน้ากูได้เหรอเนี่ย เมียนติละเมียนติละ
กันกันคนละแม็กไอ้เหี้ย ฆ่าแม่งเลย
เอาดิหนีเอามัน
เดี๋ยวพี่ออกเลย มาแล้วพี่
โอเค
ฆ่าจนจะไม่ได้ฝากเลย
ไอ้เชี่ยนาคอสไปบนวะวะ
บนบนบน เรายำร่างเลยว่ะ
ปิดมีหน้าได้นะ เอ้ยยีหน้าไม่ใช่ยีมีหน้าพูดผิด ไป เรียบร้อยสัตว์ลอยน้อง
รอซื้อรอซื้อ
เดี๋ยวผมจะเอาบูน
กูไม่ทัน กูต้องไปช่วยยอนมั้งวะไอ้ห่ายอนมึงยื้อมานะเพื่อน ถ้าตัวมึงเกิดคืออะไรที่ดีมากอะก้าว อันติมาละ
ไปขี่มาขี่มาขี่มา
ทีเดียว เออสวย
อืม
เป็นไงล้วงมันกูบอกเลย
บอลออกมา
อันติ14 วิ มีเกาะละ
ไฮยาเตะไฮยาเตะอยู่หลังไอสัตว์ฟิง แม่งฟิก
ได้ก้าวได้
ได้เลยอะพี่
อันติมาแล้วอันติมาแล้ว
โอ้โหเฮียล่างไปล่างกันนะ
เฮ้ยอุ้ยทีเดียวโอ้โหเหี้ยหมีตีช้าไอ้สัตว์ เอากดผิดไอ้เหี้ยขี่ผิดตัวไอ้สัตว์โคตรเหงาเลย
อื้อหือไอ้เหี้ยเฮ้ย
ขี่ผิดโทษที
เฮ้ยแม่งหลวงป่า
เฮ้ย
สัตว์เอ้ย
กันป้อมก่อนก็ได้
ท
ไป
ำไมทำไมทำไม
กูกำลังไปกูไปเลสอยู่อันติมีไอ้เหี้ยเมดวิ่งเมื่อกี้ ล็อกเอ้ยล็อกแล้วมันล็อกแล้ว
หนักร้อยเข้า
เรียบร้อยไอ้สัตว์ลงไปนอนไอ้เหี้ย บอกแล้วสบาย
พี่อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไง
พี่ขี่ให้อยู่
ก้าวเข้าเลย ไอ้เหี้ยขี่ผิดไอ้สัตว์โทษทีเอ้ยยีน่ามา
มาแล้ว มาเลยพี่เจอกันนะ
มีฮิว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  มีอันติด้วยมีอันติด้วยมีอันติด้วยนั่นเลย
พี่มาขี่มาขี่มาขี่มา เอออย่างนั้นแหละ
เรียบร้อย
มาดีกว่าพี่มาตรงนี้
มี skill มี skill แต่ไม่มี ulti นะ มีโล่ให้มึงมีโล่ให้มึงยีน่าไปทางไอโอ
ป้อมเลยเหรอ
ป้อมได้ป้อมได้ ulti 6 วิ6 วิ
อุ้ยเหี้ยเอ้ยไม่ได้พี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมฟังไว้เลย
โอเคโอเคพี่ออกก่อน
ล่างเหรอพี่ ฮิวมานี่ฮิวมานี่
กูขี่โออยู่ไอโอตีแทงทำไม
อ้าวมึงขี่กูไหมอ่ะกูคิดว่ามึงไม่ได้ขี่กู
ก็กู ไอ้ก้าวมันอยู่นู่นไง
นู่นนู่นไปช่วยก้าวนู่น
ไม่ทันว่ะไวอยู่เฮ้ยปิดได้ปิดได้ปิดเลย ย้อนมึงลึกไป
เอ้ย สวย
หายเตะลำแล้ว
กลางแตกว่า
ก้าวมาก้าวมาไม่แตกไม่แตก มาไป มีล้างมีล้าง มันให้เตะลำแล้วให้เตะลำแล้ว
อุ้ยเหี้ยเอ้ย ไม่ได้พี่คีหมดว่ะ
ไม่ได้เหรอ ดักก็ได้งั้นน่ะ
เขาแม่ง ในป้อมเลยปะล่ะ
ไงมันไปหาแล้วมันไปหาแล้ว
เฮ้ยออกก่อนก้าวเยอะเยอะเกิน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 
ก็ไม่ได้ กำลัง ย่อเออเดี๋ยวมาป้ามาไปนึง
ไม่มีไอ้เหี้ยนี่ออกมา กูต้องขี่ตัวนั้นนะ ไอโอลึก แต่ได้ไหมไม่ได้ออกไม่ได้ออกไอ้เหี้ยไม่ได้ออก
ไม่ได้ฮ่า ปึ้งปึ้งปึ้ง
โอ้โห
จะตายแล้ว อุ้ย นาคอสล่างนาคอสเอาป้อม
มันจะโดดหนีไม่โดดหนีสวย ไปละไปช่วยกลางก่อน
ใจแตกไอ้เหี้ย
มึงโดน damage ป้อมอย่างแรงอะเมื่อกี้รู้เลย
ไปไปจับหน่อยจับหน่อย
ออกไปออกไปออกไปย้อนมึงออกไปมึงออกไปกูกันให้มึงอยู่
เหี้ยโคตรเหี้ย
ไปละกูเจ็บละไอสัตว์เจอกัน
คลิปบนเดี๋ยวกูไปเคลียร์คลิปบนก่อนนะ
เออเคลียร์เลยกลับดิกลับดิเอ้าเดินกลับ
เอาผ้ามาผ้ามา
แหมไอสัตว์เอ้ย รีก่อนรีก่อน skill 2คือนี่เว้ยมีเกาะให้
พี่เห็นแล้วเหรอ
ตรงไอ้เก้าตรงไอ้เก้าอ่ะตรงไอ้เก้าตรงไอ้เก้าก่อน
พี่เห็นแล้วอ่ะ
ปิดมันปิดมันเฮ้ยทันปะ
พี่
เก้ามาแล้วมาแล้ว
พี่ พี่เช้าอ่ะ
โอ้โหได้ปะ อ้าวตายกันหมดเลย
อ้าว
ย้อนก็ลงไปนอนอีกไปยืนอยู่นั้น ไม่มีล้างนะ30 วิ
บนเนี่ยปะใช่พี่
เพื่อนมาเปล่าเพื่อนมาหรือเปล่า เพื่อนมาเปล่าเพื่อนไม่มาเพื่อนไม่มา
ไอ้เหี้ยเข้าผิด
เรียบร้อย เพื่อนไม่ตาม
มึงยิงแทงทำไมวะกูงงมากเลย พี่โอถอยมาพี่โอพี่โอถอยมา
มีหน้าหรือเก้า
เอ้าฮีน่า
โดน ดัก
เมดเอาอยู่ นี่ไฮยา
นี่มันอยู่นี่
เอ้ยมึงก็ไล่ขี่กูหน่อยดิ มึงอะคุย
มันว่าใครวะ โอ้โหจับไม่โดนด้วย
โอ้
ออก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  ออกออกออกรีเลยเพื่อนเลือด 3 ข้อ 4 ข้อ เมื่อกี้เข้าก้าวเข้าไปเร็วเกินเพื่อนไม่ตามกัน มันมานะมันมา เพื่อนตามเยอะ ไป หลังหลังหลัง จะลงไปแล้วจะลงไปแล้วตามตามตาม
นาคอสนาคอส เฮ้ยป้อมกลาง
เฮ้ย ปิดได้นะเนียนติดละ
เหี้ยเอ้ยแข็ง
สโลว์ให้แล้ว
โอ้โหกาลี
กูออกไปแล้วด้วย
ขึ้นไม่ได้พี่
ขึ้นยาก แครี่เราตาย โอ้โหโคตรแรงเลย
พี่
ออกเถอะ โดดติดคือสวย
กลาง
ออกก่อนย่อออกก่อน โอ้จับไม่โดนด้วยโหเมดไอเวนขังยังไงของมึงวะเนี่ยสโลว์ไว้แล้วสโลว์ไว้แล้ว
แบบ
โอ้ยลำ
โอ้โหแม่งลำ
สวยแล้วไอ้เหี้ยออกดิย้อนมึงมายิงทำไมอ่ะ
ถอยเลยถอยถอยถอย
ปัญญาอ่อนเหรอไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ล่างพี่
ไปยืนยิงเขาต่อเฉยโคตรปั่นเลยไอ้เหี้ย
แต่ว่าย้อนเหรอ
มันเอาป้อมหมดแล้วเฮียไม่ไล่ขี่ไป
ไปรีเลือดได้แล้ว โอ้กูไปแล้วไอ้สัตว์ยืนกันอีกล่างนั่นแหละ ออกดิย้อนโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย
เหี้ยพลิกเลยเนี่ย โอ้โห
มึงนี่แม่งไปยืนยิงให้ติเขาอีกโอ้โหวยหมาจัดเลย ไป
พี่ถึงว่า
สโลว์ไว้แล้วสโลว์ไว้แล้ว นาคอนในป่านาคอนในป่านาคอนในป่า
นาคอสนาคอสป่ะ
กาลียิง ไฮเตะอยู่ด้วย โอ้ยอย่าเพิ่ง ลุกไป
สามตัวว่ะ
เด็กนั่นก็ไปนู่นนะเฮียมันไม่เล่นมันแบบ
ได้ก้าวสวย
รู้เรื่องเฮีย
จะคลิปก่อนนะ
ไม่เคลียร์แบบต้องมาฟังหน่อย
โอ้โหเคลียร์คลิปกันวะ
แต่ว่า ต้องไป
แล้วหนูกินอะไร
ยอนแม่งโง่ไอ้เหี้ย
ทำไม ไม่มีกับข้าว
กาลีหลุดนะนาคอสเข้าโดนแล้วน่ะ
เรื่องนี้
เอาว่าก้าวไป
เล่นติดเกมนะ
เรียบร้อย ต่อได้ต่อได้ตามเลยสโลว์แล้วมันจะลำหนีออก
เราไอ้เฮียเราโดนมันล่อหมดเลยล่อเลย
ไอ้ก้าวเยอะจัดเลย
ใช่ไหมวะ
แล้ว นี่มัน
โอเข้าเอาโอเข้าให้หน่อย มีคลิปป่ะมันมีไอ้เหี้ยคลิปไม่มีคลิป
นึกไปก็เท่านั้น
ไม่มี
ว่า
ออก
ไม่มี
แป๊บครับ
นี่แหละเชื่อ เริ่มมีอะไร
โอเคกันกลางกัน
ออกมาเพื่อนออกมาโซน dark ยิงคลิปไปดิเพื่อน เดี๋ยวมันต้องมาโซน dark อะคิดว่า แทงมาละ
เอากะลี
มึงเอาเลยมึงเอานั่นเลยไฮเตะเลยเอาเลยเออ
สัตว์ เอากันแล้วไอ้เหี้ย
ออกมาโอ้
เอาดิเอาดิ
ได้เหรอ เพื่อนตามไหม
มันไม่มีใครเข้าอ่ะเพื่อนเราอ่ะไอ
เฮ้ยก้าวเข้าแล้วก้าวเข้าแล้วจะดันได้ไหมหรือจะเอา dark
เรารักเหรอพี่
เอา dark ก็ได้ไป
มา
ปิด dark เลย ย้อน
เฮ้ยมีตัว
นะ โอมา
นาคอส
ย้อนมันยิงอย่างนี้เลยเหรอวะ เฮ้ยสอนเต็มเลยสอนเต็มเลย
ถอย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 
มันมาเอา dark แล้ว ไอ้ก้าวรอดไหมเนี่ย สวย ช่วยนาคอสหน่อย เอ้ยไม่ใช่ช่วยยอนหน่อยพูดผิด ช่วยนาคอสเฉยแต่โคตรปั่นเลย
ลองเหรอพี่
นึง ไม่มีขี่ว่ะเดี๋ยวกูแทงให้มา ไอสัตว์มายิงไปยิงไป ยิงไปเพื่อน เออยิงไปเฮ้ยนาใครเตะใครเตะ
เตะเตะ
ออกก่อนออกก่อน
เรียกเลยป่ะ
ถึงว่าโอ้ นี่ไง
ไป
ระเบิดใส่ตูดแม่งเลย ยิงป้อมไปเพื่อน ยิงป้อมไปเออ เอามันเออ
จบเลย
ไม่มีคลิปเว้ยกลางเว้ยได้เปล่า เฮ้ย
นาคอส
เหี้ยออกออก
ยิงป้อมดินะเคาะไอ้ย้อน เออกูสโลว์ให้ขนาดนี้ละ จะโดนนีน่าลำนะไอ้สัตว์จบได้
กาวโดนนาคอสอ่ะ
จบได้เนี่ยจบโอ้โหเหี้ย
สัตว์นี่เกิด
ช่วยด้วยช่วยด้วย โอ้แม่งลำกูไปนู่นเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยใครเปิดไมค์บ่นชิบหายเลย
เนี่ยเหรอ
เออไอ้เหี้ยยอนหรือเมจก็ไม่รู้แม่งบ่นบอกไม่ดันคลิปเลยหัวคุยอะไรก็แม่งเขาไม่รู้แม่งด่ายับเลยสัตว์
ใช่เหรอเอามึงไม่บอกเอากูจะได้เปิดฟังไอ้เหี้ยจะได้ด่า
เออ
เออ
แม่ง
เออพี่โอพี่โอไม่บอกวะโอ้
เออจะได้เปิดด่าแม่งเลยไอ้ควาย
เอาคุณนึกว่าพวกมึงเปิดกัน
ไม่ได้เปิด
ไอ้เหี้ย แม่งบ่นยับเลยไอ้เหี้ย
อ๋อมันมาด้วยกันไงไอ้ยอนกับไอ้เมดอะไอ้เลียหีก็เพอกับตามกลางอะ
เออ ไอ้เหี้ยไม่น่าแม่งด่ายับเลยแม่งไม่ดันคลิปอะไรแม่งด่ายับเลยไอ้เหี้ยเอาแต่คิวมันบอกเอาแต่ใครฆ่ากันอย่างเดียวเลยเนาะ เออ
ใช่เหรอ
เออแม่งด่ายับเลยไอ้เหี้ย
พี่เลย
โคตรจี้เลย